สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะวันนี้ มาตามแนวทางปู่ไกรลาสได้พี่น้องเด้อเนาะงวดประจำวันที่สิบเจ็ด มกราคมครับผมเนาะงวดที่ผ่านมา เข้าเต็มเต็มซีซีได้พี่น้องเด้อสำหรับแนวทางปู่ไกรลาส เนาะงบน้อยห้ามพลาดเด็ดขาด งวดนี้มาตามให้แล้วพี่น้องเนาะเป็นเป็นตัวใดรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
เริญพร
ครับผม
โยมพ่อแอดมินพ่อไสวแล้วก็ โยมมหาเฮง
ครับผม
ครับ
อ่าพี่น้องเนาะ
อ่า ตามแนวทางของปู่ต่อครับ
อืม
เมื่องวดที่แล้วนี่มันมีตัวใดนั่นล่ะปู่ก็จำบ่ได้เด้
งวดวังหันเลขสองโตบ่ได้จับคู่สี่สิบสี่
อืม
อ่า
อืม
ให้ไป
สี่สี่เก้าบ่
เอ่อ
แม่นบ่
มีแฟนเก่า
อ่า
บ่ได้เอามานำแหม
ให้
หลักฐานก็ได้ แต่ว่าว่าว่ามันมีของปู่หกแปดอยู่เด้
อ่า
อ่า
พี่น้องเนาะมาติดตามปู่
หกแปดอยู่คู่หนึ่งอยู่
มันมีเอ่อมันก็มีหกหกสี่
อืม เออ
อ่า
เอ้ยบ่แม่น
สี่สี่หก
สี่สี่หก
ครับ
ครับ
ว่า
ผม
อืม เออ มันบ่เป็นหกแปด สี่สี่หก
อ่าสี่สี่หก
สี่
อืม
เนาะ
อืม สี่สี่เก้า
อ่า
แม่น
แต่ว่าบ่ได้กลับสองตัวให้
เออบ่ได้จับสองตัว
อ่า
ครับ
อ่า
บ่คิดว่าเลขมันสิมาสี่
อืม
อ่าเกือบเป็นแตกสามตัวแล้วครับ
สี่ เออ
เนาะ พี่น้องเนาะสำหรับปู่ไกรลาสได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมา
ครับผมอืม อืม
เนาะ
เลขเด่นสี่
ครับ
ครับ
ได้ไปสี่
อืม
ฟันสี่บนมันเพราะว่าเป็นบนล่างแต่ว่าฟันบนไว้เอามาอีหลี
ครับผมอืม
เอาแต่เลขสี่
ว่างวดที่แล้วก็บ่ได้กลับให้ เอฟ ซี ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
แต่ว่านั่นมันก็เป็น งวดสุดท้ายของปีเนาะ
ครับผม
ครับผม
มันบ่แม่นต้นมันบ่แม่นงวดต้นปีเด้
ครับ
นี่ล่ะเอางวดนี้ล่ะงวดต้นปีนะ
อ่า
อันนี้คืองวดแรกของปีนี้เนาะปู่เนาะ
อืม บ่ว่าเซียนใดแล้ว
ครับ
อ่า
สูตรคำนวณก็ดีเลขฝันก็ดี
อืม
อืม
งวดแรกของต้นปีก็สิพากัน จอบส่องเบิ่งสูตรของตัวเองแหน่อยู่นั่นแหล้ว
<laughs>
อืมเพราะมันเปลี่ยนศักราชเปลี่ยน
<laughs> โอ
พ.ศ.
้
สูตรมันก็ยังสิใช้เดิมได้คือเก่าบ่ซั่นเดะ
ครับอืม
ครับผม โอ้เป็นงวดอ่า ที่เดินดีบ่เดินดีตัดสินนี่เนาะ
อืมมันเปลี่ยนพ.ศ. ยามใดมันเป็นยามนั้นล่ะงวดแรกข้องปีนั่นน่ะ
โอ เขาจะได้
ครับผม
เขาจะได้เฮ็ดสูตรใหม่คือกันปรับปรุงใส่คือกัน
บางทีมันก็มี การปรับให้เข้ากับสภาวะคือกัน
โอ้ครับผม
ครับผม
งวดก่อนนี่ สามสิบธันวาปล่อยสี่กับหนึ่ง
อ่า
ฟันสี่
อืม
โอ้
โอ้ ครับผม
อืม
ปรากฏว่าสี่ก็มาสองตัว
ครับผม
อืม ครับ
อ่า
ส่วนเรื่องเว้าถึงเรื่องสูตรเลขดับนั่น
ครับ
เอาบ่อยู่ก็เพราะว่ามันมีเบิ้ลซีซี
อ่า
<laughs>
อืมบัดนี้ก็งวดนี้สิบ่เว้าถึงสิเก็บเอาไปไว้ถ้าเบิ่งในกุฏิ
อืม <chuckles>
เอาไว้วิเคราะห์
<laughs>
ครับ
เออ
วิจารณ์สำหรับส่วนตัวก็นำเลขที่มันบ่ติดสูตรเลขดับเจ้าของนี่มาว่าเท่านั้น
ครับผม
อืม
แต่ก็สิมีจำเพาะเจาะจงเป็นเลขคู่หนึ่งที่บ่น่าลงทุนไว้คือเก่านั่นล่ะ
ครับผม อืม
เขาเรียกว่าเลข
อืม
อืม
ห้ามซื้อเสียดายตังค์
โอ
ครับผม
้ครับผม
สี่ปีผ่านไปยังบ่ทันหลุดจักงวด
เออ เออ
สองโตไปกลับบนล่างนี่ห้ามซื้อ
ครับผม เลขเลขที่ห้ามซื้อของปู่เนาะครับเนาะ
ห้ามซื้อ
อืม
ส่วนต่อมาวันที่เจ็ดอ่าวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่สิฮอดเลขวิ่งสองโตมาโตก็คือนี่
อืม ครับ
โอ้
อืม
สองตัวมาตัว
อ่าก็คือตัวนี้
เด้อ
อืม
อืมสองตัวมาตัวเด้อพี่น้องเด้อ
ชัดบ่เต็มเล่นกล่องจับไว้
อืม
วิ่ง
เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด
อืม
ล่อเด่นล่อล่อให้ไล่สีขีดเครื่องหมายถูก
โอ
ครับ
หรือว่าสิได้ขีดเครื่องหมายหยังก็ยังบ่ทันฮู้เพิ่นบ่ทันเพิ่นบ่
้จะ
อ๋อ
ทันประกาศ
อ่า จะ
ครับผม
เขียนนะเขียนสถิติใหม่เลยเริ่มใหม่เลยนี่
โอ้เริ่มอ่าพศใหม่
อ๋อครับ
อ่าเริ่มพศใหม่เขียนสถิติใหม่ว่าปีหนึ่งปีหนึ่งมันสิมาเด้งจักเทื่อมันสิเข้าบนเข้าล่างจักเทื่อ
ก็เลยเริ่มใหม่เลย อื
อืม ครับผม
มรอติ๊กถูกทุกพี่น้องแต่ว่าอ่าจะเด่นให้ตัวไหนจะ
คำนวณไว้ก่อน
ครับ
ครับ
เขียนก่อนอยู่ทุกงวด
อืม
อืม
ว่ากันตามผลประกาศ
ครับผม
อ่าวันนี้ก็จบไปเกี่ยวกับเรื่องสองตัวมาตัวเนาะ
อ่า
ครับผม
เด่นเจ็ดเด่นแปดเด้อพี่น้องเด้อ
เน้นบนเด้ อ่าบนบวกล่างอยู่ก็จริงแต่ว่าเน้นบนเด้
อืม เน้นบน
โอ้ อืม
เดี๋ยวจังสิมาเน้นให้
ครับผม
เมื่อวานมีพระ
ฮะ
รู้จักกันหลวงพ่อเพิ่นเคยมาเอาเลขนำอยู่บ่เศร้า
อืม
ครับผม
เขียนในแฟ้มนี่ไว้แล้วฉีกให้เพิ่นไป
ครับ
อ๋อ
ข้านจดใหม่แต่
อืม
โอ้
ว่าก็ถ่ายรูปไว้อยู่ของเจ้าของอ่า
โอ้เขียนไว้แล้ว
ครับ
อืม
กลางวดนี้ก็เลขสามตัว
อ่า
แปดเจ็ดสอง
อืม เลขสามตัว
อืมแปดเจ็ดสอง
แปด
อืมมาทางเจ็ดมาทางแปด
เจ็ด สอง
บัดนี้ก็อีกหางหนึ่งก็เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ด เก้า เจ็ด
ครับ
อ่าตอนนี้มีสองหาง
ครับ
บัดนี้จับคู่สองตัวบนล่างเน้นบน
อืม
อ่าก็เจ็ดสอง มันเป็นทั้งบนล่าง
ครับ
ครับผม
แต่ว่าเน้นบนคือเก่า
อืม
อืม
เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดแปด
อืมถ้าจะมาด้วยกันโอเค
อืมเจ็ดแปดแปดเจ็ดนั่นอันเดียวกัน
ครับ
ครับผม
บัดนี้ก็เจ็ดเก้า
อืมติดเจ็ดตัวนี้
คำนวณไว้ตั้งแต่แรงวันที่สามสิบพุ่นเด้
โอ
โอ้
ครับผม
้
อืมพาไปไสกับสิไปกันที่พาไป
อืม
อืม
กินนั่งกินน้ำสาบกสาหยังก็ไป
ครับ <chuckles> อืม
<laughs>
ยืนยันว่าบ่ได้ก๊อปปี้บ่ได้ทรัพย์สินทางปัญญาไผมาเป็นของตัว
ครับผม
ครับ
อีกคู่หนึ่ง
อืม
ก็แปดสาม
อืม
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 แล้วก็เลขบ่น่าลงทุนคู่หนึ่งที่ว่าสี่ตลอดสี่ปีบ่ทัน
อืม
ครับ
ได้หลุดจักเที่ยเอาอยู่ตลอดอ่า
ไม่น่าลงทุน
บอกง่ายๆว่าห้ามซื้อเลยล่ะใส่คำว่าใส่ศัพท์ว่าห้ามซื้อเลย
ครับ อืมในวงเล็บห้ามซื้อ
อืมเสียดายเงิน
อืม
อาจจะถือเลขผู้ซื้อไว้แล้วก็อ่าอาตมาก็ขออภัยเพราะว่าว่าว่าตามสูตรเด้
ครับผม
ครับผม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืม
สีคุณคุณเลขตัวนี้
อืม
งวดนั้นดังแห้งเนาะ
อืม งวดนี้มาอีกแล้วมาปู
อ่าอันนี้งวดนี้สิบ่มา
<chuckles> วันหิวมา
ห้ามซื้อเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเลขติดเจ็ด
ครับ อืม
อืม
ยกเว้นเจ็ดหนึ่งคู่เดียว
อืม นอกนั้นซื้อได้เบิด
ซื้อได้เบิดแล้วแต่มัก
โอ
หรือว่า
้
มีคู่เดียวบ่ปู
เออคันคันผู้ใดสิลองเบิ่งว่าผู้ขาคือมักแห้งแต่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็ลองเบิ่งเอา
อืม
บ่ผิดหยัง
ครับผม ตามใจผู้ซื้อเนาะปูเนาะ
เออลอตเตอรี่เพิ่นก็ขายเบิดซุเบอร์นั่นล่ะ
อืม <chuckles>
<laughs> เออ
รัฐบาลเพิ่นก็ดี
ครับผม
อืม
แล้วก็มีเลขตรงตัวดับตรงตัวดับบนดับล่างดับตัวเดียวสองตัวไม่ใช่บ่แม่นเลขคู่เด้
ครับ
ดับบนศูนย์
ดับบน
หน่วยสิบหน่วยสิบดับศูนย์ลอยมาได้
ดับศูนย์ตัวเดียวบ่
อืม
อืม
อันนี้บน
อ่า ดับศูนย์บน
หน่วยสิบ
หน่วยสิบ
ดับล่างบัดเนี่ย
อืม
เจ็ดกับสี่
ดับล่าง
ทุกหลัก
อืม เจ็ด สี่ อืม
อืม
ผู้ใดเสียเลยตัวนี้ไปกับเบิ่งเอาเด้อ
ไป
อืม
ครับเด้อ
คือดับเนาะ
อ่า
เออติดจับ
ทุกหลักเด้เจ็ดกับสี่ทุกหลักเด้หน่วยสิบ
ครับ
ครับ
หน่วยสิบ
ติดเจ็ดอย่าซื้อล่าง
โอ้
อืมครับผม
ติดสี่อย่าซื้อล่าง
โอ้ถ้าเจ็ดสี่เนี่ยหมดสิทธิ์เลย
อืมตามสูตร
โอ้ ติดเจ็ดติดสี่
แต่ว่าคันติดเจ็ดอย่าซื้อเจ็ดหนึ่งนำ
โอ้
หมายความว่าติดเจ็ดอย่าซื้อล่างคือเจ็ดเน้นบน
ครับ
ครับผม
เลขวิ่งเน้นบนก็คือเจ็ด
อืม
เน้นบนก็คือเจ็ด
แยกแยะเอาแล้วพี่น้องเด้อ
อ่า
ผู้เพิ่นนั่นอธิบายอันนั้นอยู่เนาะ
งงบอ
ฟังชัดๆเนาะ
ฟันบนเจ็ดเม็ดเดียว
อืม อ๋อ
เลขวิ่งเลขเด่นเลขตรงมิมาให้เห็นนั่น
อืม
ซื้อหยังให้ติดเจ็ดไว้
อืม
หรือว่าผู้ใดมีครูบาอาจารย์มีสำนักที่ให้เลขเด่นเลข
ครับ
ตัวเดียวแม่นๆก็เอา
เจ็ดตัวเดียว
มาใส่กับเลขเจ็ดของอาตมานี่ลองเบิ่ง
อื ม
เขาบอกว่าซื้ออะไรให้ติดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ่า
อืม
อาตมาก็จะบอกว่า
อ่า
ซื้ออะไรก็ได้ให้ติดเจ็ดไว้ยกเว้นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
โอ้ยชัดเจนพี่น้อง
อืมครับผม อืม ครับ
อืม
เลขติดเจ็ดเน้นบนอย่างเดียว
โอ้ พี่น้อง อ่า
สายวิ่งสายแลน
มีหน่อยๆคูนึงเด้อพี่น้องเด้อ
แลนบ่มีลม
โอ้
แลนเลขเจ็ด
<laughs> อืม
เอางวดวังพานมาก็บอก
ครับ
เอฟ ซี ผู้เพิ่นติดตาม
สองตัวเด้อปู่
สองตัวฟันไปที่เจ็ดเก้ากับเจ็ดสอง
อืม
เน้นหนักคือเจ็ดเก้าตัวเก่ง
อื
อืม ครับผม
ม
เจ็ดเก้า
อืม
ตัวเก่ง
ตัวเก่ง
อืมจังเลยพี่น้องบาดนี้
การหาบสิหาบเจ็ดเด้อ
อืม
โอ้ ครับผม
คิดว่าสิหาบเจ็ด
อื
เจ็ดเก้าเก้า
ม อืม
เจ็ด
สามตัวนี้เจ็ดเก้าเจ็ดบ่ปู่
อืมเป็นไปได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อ่า อืม
ขันแม่นเบิ้นก็ที่บ่เบิ้นท้ายดอกมันสิบ่มาคือสี่สี่ซ้ำอยู่หรอกที่
อ่ะ
<laughs>
ปีหนึ่งมีเทีเดียวนั่นล่ะ
ครับผม
อืม
ขันแม่นเบิ้นกันที่เบิ้นคู่หน้า
ครับผม
อืม
เจ็ดเจ็ดเก้าไปจังซี่นะ
โอ้ ครับผม
หรือว่าเก้าเก้าเจ็ดไปจังซี่มันสิไปจังซี่
อืม ครับผม
ยำอยู่กับหม่องกับเลขเจ็ดคือเก่า
ถืกบ่ล่ะปู่เขียนจั่งซี้ถืกแม่นบ่
เอาถืออยู่ดอกอืมเจ็ดเลขวิ่งสองตัวมาตัวเจ็ดกับแปดฟันเจ็ดบน
ครับ ครับ
อืมเลขติดเจ็ดซื้อติดบนไว้
อืม ครับผม
ยกเว้นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับ
อืม
ยกเว้นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืม
อืม
ยกเว้นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืม ห้ามซื้อ
ตัวที่ห้ามซื้อไม่น่าลงทุน
มัก
อ่า
มักกะว่าไป อันนี้แต่สำหรับ
ครับ
อืม
ปู่ไกรลาส
บอกว่า เออเออปู่ไกรลาส
อ่า ครับผม
<laughs> เออ
บอกว่า
อืม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่น่าซื้อ
ครับ
อืม
เป็นทั้งบนทั้งล่าง
โอ
ครับผ้ม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่
ครับ อืม
ห้ามซื้อ
อืม
แล้วก็มีล่างต่างหากเด้
ครับผม
สองตัวมาตัวล่างต่างหากปีใหม่มานี่มีสิ่งใหม่ๆเกิดเด้
อืม ครับผม
เออ
สองตัวมาตัวหนึ่ง
อืม
อ่าพี่น้อง
สองตัวมาตัวก็คือ
แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อเนาะ
ขออภัยเดี๋ยวสิเขียนให้ใส่
ครับ
ฝาก
สมุดเลย
ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนครับผมเนาะ
ล่างอย่างเดียว
ขอให้ เฮงๆปังๆด้วยกันครับ
ขอให้ปังๆรวยๆครับ
ล่างอย่างเดียว
เอฟ ซี ครับ
ล่างอย่างเดียวเด้อ